สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการภาษาฮกเกี้ยน Phuketian Style ค่ะ วันนี้กุ๊กจะมาเสนอคำศัพท์คำว่า โบค่ะ โบ ลองมาทายดูกันนะคะว่า โบในภาษาฮกเกี้ยนแปลว่าอะไร แต่ที่แน่ๆนะคะ ไม่ได้แปลว่า กลวงโบ หรือว่าโบแบแน่นอนค่ะ อยากรู้กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยค่ะสำหรับคำว่าโบนะคะ ในภาษาฮกเกี้ยนเนี่ยก็คือเป็น question word เป็นประโยคคำถามค่ะ แปลว่าไหม หรือว่าถ้าเป็นภาษาเขียนหน่อยก็จะเป็นไหมที่เป็นคำถาม ในบางครั้งอาจจะแปลว่า หรือยัง หรือว่า หรือยังอย่างนี้นะคะ เช่นบอกว่า กินข้าวหรือยัง คุณกินข้าวหรือยัง ก็พูดได้ว่า ลูเจะปุยเลี่ยวโบ อ่า ลูหรือว่าลู่นะคะ เหมือนอยากจะบอกว่าคุณกินข้าวหรือยังนะคะ ลู่ เจีย ปุย เลี่ยว โบ นี้เป็นต้นนะคะ ลู่ก็คือคุณ หรือว่าเธอ เจีย แปลว่ากิน ปุยก็คือข้าวนะคะ อ่า เลี่ยวเลี่ยวกันแล้ว และโบตรงนี้ค่ะ แปลว่า หรือยัง หรือว่า หรือยังนะคะ เธอกินข้าวหรือยัง ลูเจียปุยเลี่ยวโบ ตรงนี้เป็นลู่นะคะ จะใช้เป็นเสียงลู่เต็มๆเลยก็ได้ หรือว่าเสียงมันลดลงเป็นลูก็ได้นะคะ ลูเจียปุยเลี่ยวโบ ลูเจียปุยเลี่ยวโบ อ่า อันนี้จะแปลว่า หรือยัง แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ที่เราจะใช้กันในครั้งนี้นะคะ ก็คือจะแปลว่าไหมกับไหม ซึ่งเป็นประโยคคำถามนะคะ พอเป็นตำแหน่งของประโยคคำถามเนี่ย ไหมไหมในภาษาไทยไว้ท้ายประโยคเช่นเดียวกันค่ะ โบก็จะอยู่ท้ายประโยค เราลองมาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ อย่างเช่น อ่า อันนี้กุ๊กบอกว่า ถามว่า ไอเจีย นี่ประโยคนี้เลยนะคะ ไอเจียเซลองโบ ไอเจียเซลองโบ ลองพูดตามกุ๊กดูนะคะ ไอเจียเซลองโบ คำประโยคนี้ก็จะแปลว่า อยากกินชาดำเย็นไหม ถ้าเกิดว่าจะใส่ประธานของประโยค ก็สามารถที่จะใส่ไปข้างหน้าได้นะคะ อ่า อ่า ตรงนี้สามารถจะใส่ประธานของประโยคไปได้ เช่น ถ้าอยากจะบอกว่า พ่อ พ่อก็จะใช้ได้ว่า อย่างเช่นบอกว่าอาป๋า อาป๋าไอเจียเซลองโบ หรือว่าถ้าเป็นคุณย่าคุณยายก็ ถ้าเป็นย่ายายใช่ไหมคะ อ่า สมมุติว่าเป็นคุณยาย เช่นอาม่าก็บอกว่า อาม่าไอเจียเซลองโบ ก็จะแปลว่าอยากกินชาดำเย็นไหม เรามาดูกันช้าๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไอ I นะคะ I ก็คือถ้าตรงกับภาษา จีนกลางก็จะแปลว่า ตัว I ตัวนี้นะคะที่แปลว่าแบบ อยากจะ อยากจะใช่ไหมคะ我爱喝我爱吃เป็นต้นนะคะ ตรงนี้ก็เป็น เจี๊ยก็คือกินเซล่องคือชาดำเย็นและโบนะคะ ตรงนี้เป็น question word ของเราค่ะไอเจี๊ยเซล่องโบอยากกินชาดำเย็นไหม ถ้าคุยกันสองคนก็ไม่ต้องมีประธานของประโยคก็ได้ก็คือรู้กัน แต่ถ้าเกิด ถามมาเช่น มาม่าไอเจี๊ยเซล่องโบแม่อยากจะกินชาดำเย็นไหม ก็เติมประธานไปด้านหน้าของประโยคได้ค่ะ เรามาลองดูประโยคตัวอย่างประโยคอื่นกันอ่า อีกคำหนึ่งนะคะคำนี้เลย คุณเป็นคนไทยไหม สามารถไปดูคลิป คุณเป็นคนไทยหรือเปล่าได้ด้วยนะคะ อันนี้ออกเสียงว่า ลู่ซีเซียมหลางโบ ลู่ซีเซียมหลางโบ ลองออกเสียงไปด้วยกันนะคะ คุณเป็นคนไทยไหม คุณเป็นคนไทยหรือเปล่าเงี้ยเป็นต้นนะคะ ก็ถามได้ว่าลู่ซีเซียมหลางโบ คุณเป็นคนไทยไหม นะคะ มาดูกันแต่ละศัพท์นะคะ ลู่ก็คือ เหมือนกับภาษาแต้จิ๋วก็คือลื้อนะคะ ก็คือเป็นประโยคสรรพเป็นสรรพนามบุรุษที่สองคุณหรือเธอนะคะ ลู่ส่วน ซี ซี แปลเป็น verb to be แปลว่าเป็นหรือว่าใช่ นะคะ ตรงกับคำว่า ชื่อในภาษาจีนกลางนั่นเองนะคะ ส่วนเซียมคำนี้ก็คือ มาจากคำว่าสยามอ่า สยามก็เป็นเซียมนะคะ เป็นคำว่าไทยหลาง ก็คือคนเหรินนั่นเองค่ะ โบนี่เลยค่ะ ประโยคคำถามของเรานะคะ คุณเป็นคนไทยไหม ลู่ซีเซียมหลางโบ ลู่ซีเซียมหลางโบ หรือว่าถ้าจะเป็น แปลงเป็นคำอะไรคะคุณเป็นคน Hokkien หรือเปล่าก็เป็น ลู่ซี Hokkien หลางโบอ่าเหมือนแทนที่จะบอกว่าคุณเป็นคนไทยไหม ถ้าอยากจะบอกว่าคุณเป็นคน Hokkien หรือเปล่าอ่า ก็ถามได้ว่าเป็น ลู่ ซี Hokkien คำว่า Hokkien มันจะเป็นออกเสียงเอกนิดนึงนะคะ ลู่ซี Hokkien หลางโบ คุณเป็นคน Hokkien ใช่ไหม ถ้าเกิดว่า ใช่ก็ตอบว่า ซี ถ้าไม่ใช่ก็ มึงซีไปดูรายละเอียดได้ในอีกคลิปหนึ่งนะคะ อ่า คราวนี้เรามาลองดูประโยคตัวอย่างประโยคที่สามกันบ้างค่ะ การ ลองดูประโยคตัวอย่างเยอะๆ จะทำให้เราสามารถที่จะ เข้าใจแล้วก็ใช้ในการถามได้ดีขึ้นนะคะ อีกอันนึงคำนี้เมื่อเราต้องการจะถามว่าเธอขี่มอเตอร์ไซค์เป็นไหม เธอขี่มอเตอร์ไซค์เป็นไหมพูดได้ว่า ลู่เอเฮียวหัวมอโต้โบ ลู่เอเฮียวหัวมอโต้โบ ลู่เอเฮียวหัวมอโต้โบแปลว่าคุณขี่มอเตอร์ไซค์เป็นไหม คราวนี้เรามาดูแต่ละคำศัพท์กันนะคะ นี่เลยค่ะ ลู่ก็คือ เป็นสรรพนาม บุรุษที่หนึ่งเนาะ ลู่ แล้วก็เอเฮียวเป็นการบอก ability ความสามารถว่า ทำอะไรได้หรือไม่ได้นะคะ ถ้า ไม่ได้ก็คือเบเฮียวเป็นเสียงบอใบไม้ แต่ถ้าได้ก็คือเป็นเอเฮียวเสียงออ่างนะคะฮัวฮัวในที่นี้ก็เหมือนภาษาจีนกลางเลยค่ะฮัวเชอฮัวโมทัวเชออันนี้เป็น ฮัวมอโต้นะคะฮัวมันจะมีเสียง เอกนิดๆนะคะ มันจะมีเสียงเอกเข้ามานิดๆแต่มันก็ไม่ขนาดเป็น หัว ไม่ขนาดหัว มันจะเป็นหัว โดยวรรณยุกต์ภาษา Hokkien ค่ะ มันจะ ในความรู้สึกกุ๊กกุ๊กว่ามันมีมากกว่าวรรณยุกต์ภาษาไทยที่มีห้าเสียงนะคะ ตอนนี้ก็จะมีเสียงเอกนิดๆอ่า แต่เราก็เขียนเป็นหัวอย่างนี้เลยนะคะ ลู่เอเฮียวหัวมอโต้โบ เธอขี่มอเตอร์ไซค์เป็นไหม ถ้าเกิดว่าเป็นก็ตอบว่า เอเฮียว นะคะ อ่า เอเฮียวก็คือเป็นขับเป็น ขี่เป็น ถ้าไม่เป็นก็ เบเฮียว เบเฮียวก็คือไม่เป็นค่ะ มาดูอีกประโยคตัวอย่างหนึ่งนะคะ ประโยคนี้จะค่อนข้างยาวหน่อยค่ะ ของคำศัพท์คำว่าโบนะคะ ก็คือ นี่ยาวไหม มาลองพูดพร้อมๆกันดูนะคะ ลู่อูฮามิไอกาวากองโบ ลู่อูฮามิไอกาวากองโบ ลู่ อูฮามิ ไอกาวากองโบอ่าโอ้ยาวจัง ประโยคนี้แปลว่าเธอมีอะไรอยากจะพูดกับฉันไหม เธอมีอะไรอยากจะพูดกับฉันไหม เราไปดูตัวอย่างอ่าเราไปดูคำศัพท์กันค่ะ คำศัพท์ก็คือจะมีคำว่านี่เลย แปลมาให้ด้วยเลยค่ะว่าประโยคนี้ตรงกับภาษาจีนกลางนะคะว่า你有什么要跟我说吗？你有什么要跟我说吗？你有什么要跟我说吗？ลู่อีลู่อูมีไอกาวากองโบอ่าแปลว่าเธอมีอะไรอยากจะพูดกับฉันไหมนะคะ คำว่าลู่ก็คือ คำว่าลู่ก็คือเธอนะคะ ตรงกับคำว่าหนีอ่า อู ก็คือมี ฮัมมิ ฮัมมิเราเคยบอกว่าแปลว่าอะไรนะคะ สามารถที่จะไปดูรายละเอียดคำว่าฮัมมิได้นะคะ ที่ลิงก์ข้างบนค่ะ ลู่อูฮัมมิเสมอนะคะ I 要กะ เกินกะคือกะก็คือเกินกับใช่ไหมคะ วาตรงนี้ ลู่อูฮัมมิให้กาวาก้องโบวาตรงนี้ค่ะ ถ้าเป็น คำว่าฉันน่ะ จริงๆออกเสียงว่า ว่า ว่า แต่บอกแล้วพอเป็นภาษาฮกเกี้ยน มันใส่คำเข้ามาในประโยคบางครั้งวรรณยุกต์ก็จะเปลี่ยนไป ถ้าถามกุ๊กตอนนี้กุ๊กไม่รู้จริงๆค่ะ กุ๊กเปลี่ยนตามความคุ้นเคยตามความรู้สึกเลยก็ยังไม่มีหลักจะบอกว่ามันเปลี่ยนมันต้องเปลี่ยนเป็นเสียงวรรณยุกต์อะไร แต่ถ้าอย่างประโยคเนี้ยจากว่าถ้าเป็นกุ๊กกุ๊กก็จะลดลงมาเสียงเหลือเสียงเหลือแค่วานะคะ ก็จะไม่ลูกมีไอกาว่าก้องโบ เพราะมันออกเสียงยาก เพราะว่า กะว่าก็เลยเป็นกะว่าก้องโบ ว่าตรงนี้นะคะก็คือว่าก็คือ ว่าคือหัว ก้องก้องอัวก้องโอยก็คือโชฮวา ก้องก็คือพูดนะคะ โบตรงนี้อ่ามาละ โบมา ไหม ลู่มีไอกาวาก้องโบลู่มีไอกาวาก้องโบ你有什么要跟我说吗คุณมีอะไรอยากจะพูดกับฉันไหม วันนี้นะคะ เราก็ได้ เรียนคำศัพท์ง่ายๆนะคะ เมื่อเราต้องการจะถามว่า ไหมหรือว่าหรือยัง เราก็ ง่ายๆเลยค่ะ ใช้คำว่าโบ โบ ไว้ท้ายประโยคนะคะ ถ้าอยากเรียนรู้ภาษาฮกเกี้ยนง่ายๆแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้กับช่อง Suppa Xinzhen ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย